สวัสดีครับ ผมบอยนะฮะกับพบอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ เน็ตดีดีคานะครับ สาขาบางบัวทองนะฮะวันนี้นะฮะมีรถคุณภาพดีคุณภาพเด่นมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมเลยนะฮะคุกกี้ฮะคุกกี้คุกกี้นะครับผมนี่คือ Fortuner นะครับเครื่อง สองพันแปด นะฮะขับ สอง นะครับ สีขาวคันนี้นะฮะบอกตรงนะฮะเป็นรถที่หลาย ๆ บ้านหลาย ๆ ครอบครัวนะฮะต้องการนะครับผมไปเดินทางไกลนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในภายนอกกันนะครับ รถภายนอกรอบคันว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ภายในนะครับ ตามมากันเลยนะครับ เรามาดูภายนอกนะครับของเจ้า Fortuner นะฮะเครื่อง สองพันแปด ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ นี่โลโก้ฮะ Toyota นะครับผม ทางหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับโอ้ให้ความหรูหราแน่นอนนะขับ Fortuner ไปไหนนะครับผม ฮะ คันใหญ่โตนะครับผมนี่ด้านข้างนะครับผม ยางนะฮะ ครับผม ยางใหม่นะครับ แม็กก็ของ Toyota นะครับผม ไปครับ ด้านข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผมหรือจะเป็นแบบโครเมียม นะครับโครเมียมนะฮะแล้วก็มีชาย ขึ้นเวลาขึ้นรถนะครับเหยียบขึ้นให้ความมั่นคงนะครับผม นะฮะ ยางครับ ยางใหม่ครับ นะฮะ ข้างหลังครับนี่ข้างหลัง Fortuner นะครับผม ฮะใหญ่โตนะครับ โลโก้ Fortuner ชัดเจนนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผม เครื่อง สองจุดแปด ขับสองนะครับ นะครับข้างหลังนะฮะมียางอะไหล่ ครับมาให้พร้อมนะครับผมสวยงามครับ Fortuner นะฮะสีขาวคันนี้นะครับอ่า นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมภายในรถของ Ford เจ้า Fortuner คันนี้กันนะครับ เจ้า Fortuner คันนี้นะครับกุญแจแบบ keyless นะครับผม นะฮะนี่เหยียบเบรกนะฮะเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กด push start นะฮะ engine start stop นะครับผม โห ไม่ต้องห่วงฮะเรื่องแบตเรื่องเครื่องนะครับกดปึ้ง start ชึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าทาง เน็ต นะทาง เน็ต ดีดี Auto Car เนี่ยครับเรานำรถคุณภาพดีนะฮะมานำเสนอมาขายกับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมนี่อ่ะเรามาชมภายในกันครับ นะฮะนี่ พวงมาลัยนะครับผมก็เป็นนี่ฮะด้านล่างนะฮะเป็นแบบ cruise control นะครับนี่ cruise control อยู่ด้านนี้นะฮะแล้วก็คันนี้แล้วก็มีนี่ paddle shift นะครับเวลาขึ้นเขานี่เวลาขับ Fortuner ไปจังหวัดอยู่แล้วนะฮะขึ้นเขานะครับก็มีบวกลบนะฮะนะฮะลดเกียร์ขึ้นเกียร์นะครับผมอ่ามาดูไมล์คันนี้นะครับผม มาดูครับไมล์คันนี้นะฮะนี่ ไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลนะฮะเท่านั้นเองนะครับผมนะครับผมหน้าจอตรงกลางนะฮะก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะฮะอยู่ภายหลังนะฮะเบาะโดยสารแถวหลังนะฮะของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับผมนี่เบาะหลังนะเห็นเห็นชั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 นนะนั่งสบายครับนี่ปรับเอนได้นี่เป็นไง โอ้เอนเอนได้ขนาดไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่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 เอนได้เลยนะฮะเอนแบบเอนสุดนะฮะแต่นั่งไม่ได้ฮะมันจะปวดหลังนะครับผม เอาแบบสบายๆหน่อย นั่งอ่ะเดินทางโอ้โห คุณพ่อไปต่างจังหวัดนะมีนี่มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยไม่ต้องห่วงฮะโตโยต้านี่แอร์ก็เย็นอยู่แล้ว นั่งไปครับ นั่งไปสักพักฮะ ครับออกออกสุวรรณภูมิแล้วครับ หลับฮะสบายนะครับผมก็ข้างหลังฮะใหญ่อยู่แล้วครับนั่งสบายนะฮะอันนี้เป็นเบาะสามแถวนะครับมีอ่าข้างหลังด้วยนะครับผมเด็กแต่ข้างหลังเนี่ยผมว่าเหมาะกับการที่เด็กฮะเด็กๆนั่งมากกว่าหรือคนตัวเล็กๆครับเหมาะสมกับการนั่งแบบนั้นมากกว่านะครับผมก็นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะเบาะแถวหลังนะฮะแต่ก็นั่งได้ให้เด็กคนตัวเล็กเด็กตัวเล็กครับผมอ่าโอเคครับ ฮะแล้วเข้าเจ้า Fortuner คันนี้นะครับมากับระบบเปิดฝาท้ายนะฮะด้วยไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะนี่สั่งงานจากรีโมทนะครับผมสั่งงานจากรีโมทได้เลยนะฮะสะดวกสบายแน่นอนครับไปต่างจังหวัดนะครับผมนี่เราพามาชมข้างในนะฮะเบาะพับได้อยู่แล้วครับ ตอนหลังนะฮะเพิ่มเนื้อที่เวลาไปแบบเดินทางไกลๆนะฮะขนสัมภาระได้ไปทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับผมนะฮะพับได้นะครับข้างหลังนะครับอ่าส่วนของหลังนี่แล้วก็ตรงนี้นะฮะระบบไฟฟ้านะครับปิดได้ นะฮะสะดวกครับผมตึ้งอ่าเวลาแบบใช้เมียไงใช้เมียมาแบบเมียไหมเอากระเป๋าให้หน่อยสินะครับก็ปิดได้นะครับผมเปิดปิดระบบไฟฟ้าได้นะครับมาเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าเจ้า Fortuner สีขาวนะฮะคันนี้นะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเรามาสรุปราคานะฮะเจ้า Fortuner นะครับสีขาวนะฮะเครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะฮะสภาพแจ๋วๆอย่างนี้นะฮะอยู่ที่ราคานะครับ เก้าแสนนะฮะแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะยังไงใครสนใจเข้ามาดูรถมาสัมผัสรถนะครับรถซื้อนะฮะต้องลองนะครับเข้ามาสัมผัสดูซิเป็นยังไงเราชอบไหมลองนั่งดูว่าสบายไหมครอบครัวนั่งได้ไหมนะครับติดต่อนะฮะมากับผมนะฮะคุณบอยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม สอง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโทรเข้ามานะฮะปรึกษากันนะฮะเรื่องไฟแนนซ์นะฮะเรื่องเครดิตเรื่องเอกสารต่างๆนะฮะทางเรานะครับพร้อมนะฮะพร้อมยินดีนะให้บริการกับทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามานะครับผมนะฮะเข้ามาก็ได้ inbox ก็ได้นะครับโทรเข้ามาก็ได้นะครับยินดียินดีเสมอนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามีเราไปที่ไหนมีรถดีๆนะฮะที่ไหนนะครับเรามานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ